เอาเป็นว่าจะต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่ผมไม่ได้ทำคลิปนานเพราะว่าผมป่วย อาจจะได้ยินเสียงผมอายนิดนึงนะ ซึ่งก็เริ่มเล่นอะไรเกมนี้เป็นชื่อว่าแกนนี่เป็นเกมในตำนานโคตรๆ <coughs> วิธีแปลงเล่นซึ่งผมอาจจะไอนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะขออภัยด้วย ปิดเพลงไประดับไหนดี <coughs> เริ่มจาก normal ก่อน <coughs> หรือ easy ดี เอาเป็นว่าเริ่มเล่นได้ที่ได้ยินเรือเลิก <coughs> ป่วยเกินไปแล้วนะวันที่หนึ่งเฮ้ย เราก็ได้ตื่นมา เรานี่ป่วยเกินไปแล้วนะ <coughs> โอเค อันนี้คือปุ่มย่อใช่ไหม โอเค <coughs> แค่นี้คุณยายคงน่าจะมาหาแล้ว โอเค แล้วอะไรต่อ เกมนี้เป็นเกมสไตล์ horror คุณยายวางกับดักว่ะ <coughs> คุณยายลงไปแล้ว เปิดประตูตรงนี้ก่อน <coughs> มีประตูรถ ลบก่อนเสียว ฟังเสียเดินนะ อืม ฟังจากเสียเดิน โอเคคุณยายจะเดินไปไหน เสียวชิบหายเลยเกมโคตรตำนาน <coughs> ป่วยมากเลย เอาเป็นว่า เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้ขอไปคายเสลดก่อนนะ ตัดไป แต่คุณยายก็เดินมาเสียวชิบหายเลยนะ ถ้าเปิดประตูก็จะยิ่งดี เฮ้ย ไปไปคุณยาย โอเคขอไปคายเสลดก่อน มันจะหยุดเวลาให้เราไหม น่าจะหยุดเวลาให้เราอยู่ อะไรฟะ โอเค หยุดเวลาก่อนเบ๊บซึ่งตอนนี้ก็ขอพักคายเสลดก่อนแป๊บหนึ่ง เออ กลับมาแล้ว เออ ลืมบอกไปที่ผมหายป่วยแล้ว เล่นเกมให้คนผู้ชมดูได้อะ เพราะว่าผมน่ะ เฮ้ย คุณยายเดินไปหรือยัง โอเค เริ่มได้ เออ ตบได้ง่ายฟ้า เออ ลืมไป เฮ้ย เดย์สองเลย ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย ก็ตายสัตว์แล้วเนี่ย เฮ้ย สงสัยวันนี้คงน่าจะไม่ผ่าน เกมนี้ยิ่งคาดเดาอะไรไม่ได้ด้วย
I see you.
เจอเศษซากปืนแล้ว โอเค ตอนนี้สถานการณ์น่าจะดีขึ้นแล้ว ข้างล่างมีอะไรบ้าง โอ้ยชิบหายชิบหายแล้ว โอ้ย หลังจากนั้นก็จะต้องรอสินะ โอเค คุณยายไม่มีสมอง
Do you want to play hide and seek?
โอเค อืม โอเค <coughs> เก็บอันนี้ไว้ก่อน ดูยังไงมันก็จำเป็นอยู่ เอาไว้ยิงคุณยาย <coughs> เฮ้ย เร็วๆเข้า เร็วๆเข้า อย่าเดินเส้น อย่าโดนเดินเส้นนั้นเด็ดขาด แต่มันก็น่าโดน ไม่ไม่ไม่ดีกว่า แต่มันมี คือโดนเส้นนั้นเหมือนโปรแกรมมันตั้งไว้ให้แบบ คุณยายแบบวาร์ปมาแล้วเดินมาหาทันทีอ่ะ โปรแกรมมันตั้งไว้แบบนั้น
Do you want to play hide and seek?
คุณยายตรงนั้นไม่มีอะไรหรอก อืม เดินกลับเข้าประตูของคุณยายโง่ๆไป มันมีเสียงหรือเปล่าวะ โอเค อยู่ตรงนี้สักประมาณสักพักหนึ่ง เผื่อให้แน่ใจ โอเค รอดแล้ว อู้พิตตี้ โอ้เพอทำเสียงดังซะด้วย เฮ้ย
I see you.
คุณยายสามารถคลานเข้ามาได้นะ คือแบบ คุณยายสามารถก็จะจะจำสแกร์มาตรงเตียงได้แล้ว โอเคฟังเสียงก่อน ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเครีบรีบ โอเคฟังเสียงก่อน
Where are you?
โอเค ฟังเสียงรอสักประมาณสิบวิ คุณยายจะวางกับดักอะไรนักหนาเนี่ย ทุกครั้งที่เข้ามาเลยหรือไงเนี่ย ในพิตตี้นี้นี้มีอะไรพิตตี้ กุญแจห่านอะไรปะ เปิดได้หรือเปล่า โอเคเกิดเสียง เฮ้ย รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วแฮะ โอ้ย รีบๆไปอย่าเดินช้าเป็นเต่าพอวิ่งไล่เราอะเร็วชิบหายเลย แล้วคุณยายจะเหยียบกับดักตัวเองอะไรนักหนาเนี่ย แล้วก็วางกับดักตัวเองอะไรนักหนาเนี่ย เออ เปิดประตู ดับไปไม่จำเป็นแล้ว <coughs> อะไรเนี่ย ไม่มีอันนั้นใช่ไหม โอเคคุณยายไม่เห็นอะไร ตาถั่วจริงๆ ไม่เห็นว่าประตูเปิด
Where are you?
ถ้า เอ ไอ มันเออ แต่ก็ดีแล้วไง ถ้า เอ ไอ มันฉลาดกว่านั้น มันเราก็จะเล่นยากสิ <coughs> วางคุณวางกับยะพอได้ยินเสียง คุณยายนี่หูดีนะ แต่ตาไม่ดีอะ เขาบอกว่าบ้านคุณยายแกนี่รวยมากนะ โอเค ต่อไปก็ไปหา โอเค ล่อคุณยายไว้ตรงนี้ เสียงหีห้อยจบ <coughs> โอเค บอกว่าคนน่าจะรอดมาได้ คือหลังจากนั้นเราก็จะเลือกว่าเราจะออกผ่าน ตรงไหนดี เสียงดังเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่มั้ง อันนี้ห้องสาวนะเอาไว้ล่อคุณยาย เสียงห่านอะไรเนี่ย
I see you.
วางกับดักทุกๆการได้ยินเสียงของคุณยายเลยนะเนี่ย มาดูกันว่าวางกับดักตรงไหน โอ้ย ตรงหลบได้ยากซะด้วย เฮ้ย ปวดหัวตรงหลบหญ้าอ่ะ เฮ้ย หรือเราควรจะทำแบบพี่แป้งดี เออ มาช้าจังฮะ เออ ทำแบบพี่แป้ง อ้าว ไม่มีไฟฟ้าเหรอ
Where are you?
อ่ะ ก็เปิดแล้วไงเนี่ย คุณยายได้แข็งแกร่งยิ่งกว่ายายอีก วันที่สาม โอ้ย อดดูการ์ตูนหลายเรื่องเลยเนี่ย ช่องเก้าการ์ตูนเนี่ย ทำไมสายยิ่งกว่าเดิมอ่ะ
Do you want to play hide and seek?
นี่คือแผนของคุณยายใช่ไหมเนี่ย ตรงนั้นอันตรายซะแล้วเนี่ย คุณยายก็ โอ้ ดับเบิลด้วย ห้องน้ำมีอะไรไหมเนี่ย
I see you.
โอเค เดี๋ยว คุณยาย เอ้ย ตายอีกแล้ว คราวนี้มีคราบเลือดด้วย คราวนี้จะเจ็บทุสะตายหรือไงอ่ะ อย่าบอกนะว่าจะเป็นเหมือนเฮ้ยดีนะที่ไม่เป็นเหมือนอนาชหิ น่าจะเป็นเหมือนพี่แป้งมั้งที่แบบ คือคือแบบคุณยายอยู่อยู่หน้าเตียงทั้งวันทั้งคืนเลย อะไรฟะ เข็มฉีดยาเหรอ ใช้ไม่ได้อีกสักด้วย สั่งอะไรฟะ เฮ้ยยอมรับชะตากรรม ตายอีก นี่ใกล้ตายแล้วเนี่ย แค่เอาไม้ฟาดประมาณห้าทีเลือดอาบขนาดนี้เลยเหรอ เออคุณยายก็มาดิครับ คิดว่าหล่อคิดว่าเก่งเหรอ เออคิดว่าเก่งเหรอ แอะไม่มีปุ่มให้สัตว์หน้าแอะ เจอสัตว์ตายแบบนี้ เออเราก็ไม่หนีแฮะโง่ชิบหายเลยตัวเราเนี่ย เจอกับคุณยายนั่งพ่นกลิ่นป่า ก็วิ่งหนีสิ ไม่วิ่งหนีอ่ะ เอาเป็นว่าขอกล่าวจบแค่แต่ <coughs> เพียงเท่านี้กับเกมในตำนาน <coughs> กับเกมในตำนานนี้ บ๊ายบาย